ลองแรกครับ ช่วงเช้าๆปลาบ่ ตัวนี้ก็บ่ค่อยมีครับ มันหมานนะครับมันหมาน ไปถึงหนองกูแล้วครับ น้ำมูลเฮาหมานปานไหนครับ อยู่โค้งปานไหนครับอยู่โค้งครับอยู่โค้งหมานบ่ครับอยู่โค้ง น้ำมูลก็ห่างๆครับน้ำมูล เออ ของ เออของ เออ เนี่ยของรุด ครับดาวมันนี่ก็ยังของอยู่ครับ มองนายี่สิบแปดครับมองหลังสิบสามครับ ทำงานบ่สามสิบตา น้ำไหลไปนี่ไหลมอง ห้าสิบตาบ่ได้ดอกครับ นักแห้ง ลุ้นครับลุ้นกัน พอตัวจักตัวบ่ มีหยังบ่ โอ้คือ ถอน อืม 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 ครับ ประคบครับประคบประคบประคบ รอดแล้วครับ โอ้ มาจากไหนเนาะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มันจะหางมันจะหางครบหน่อยครับประคบหน่อย ประมาณใส่โล่นี่แหละครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะยังดีครับยังดีแล้วยังดีแล้ว เดี๋ยวพอเศร้า ปลามันมาท่อน้ำตอนเช้าครับ ปลาประคบเหรอครับหรือปลาเบี้ยวครับ ปลาปากกลาง ลาวเข้าเลยนะครับประคบกันอยู่ ปลาคบหนึ่งตัวแล้ว ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ จะมีตัวอีกไหม ตัวใหญ่จักตัวเนี่ยบ่ครับ นี่ครับมีตัวครับมีตัวมีตัว ตึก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 เลยครับ ขอให้อยู่นะครับเด้อ อย่าเดี๋ยวบ่อยู่ ตัวอย่าจะหลุดนะครับ ตึกตึกตึกอยู่ โอ้ยคือบ่เห็นตัวเนาะ อืม บ่อยู่เนาะ ตึกตึกตึกเลยครับผมหัน ตามมือบ่าวอิดปึ๊บปึ๊บเลยครับ โอ้ยหลุดบ่ รู้สึกไกลแท้ มาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ย นี่ มันหมานครับมันหมานมันหมาน ตัวบ่ใหญ่ครับบ่ได้สู้ปานใด สองตัวแล้วครับ ใส่เล็กๆครับสองตัวละ หมานมันหมานมันหมาน ตัวละสี่ห้าโลบ่มีคือเก่าครับ จับไปสองตัวแล้ว หอยก็มีครับผม หอยอยู่กลางมูลก็มีโอ้หกแห้งครับผม ใบใหม่หลายแห้ง โอ้ผมครับ เหลืออีกประมาณ ตอนวัวครับ รุ่นครับรุ่นกัน พอสัตว์หลายบ่ พอตะตำใหญ่บ่พอปลาบึกใหญ่บ่ เขาให้มาสร้างมือเสานี่ครับปลาบึกครับเข้ามา ตะตำใหญ่ มันมีแล้ว ยึกยึกจักดอกนี่เนาะ ของใหญ่ เยอะมองว่าอีจักดอกนี่บ่ แต่มันหลุดแท้ นะเหลือ ตอนสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับมีตัวบ่ นี่คือตัวสามครับได้มาสองตัวแล้วครับรุ่นตัวที่สามกัน ตัวนั้นที่สุดท้ายไปแล้วครับ บางตัวถืออยู่ห่วงก็มีครับห่วงเต่าสุดท้ายพุ่น เป็นนักเนาะ ฝั่งโน้นหาดบ่มีหยังเลยครับ ยึกบ่ยักนี่เนาะ เต่าใหญ่เนาะ สองแต้ม ฮะได้ไปสองแต้มครับเบาๆเบาๆ สองแต้มครับ ตัวนี้ก็สรุปเพราะตัวนี้แล้วครับคุณ ครบครับคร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 บ มันหมาครับมันหมา รุ่นรอบต่อไปครับ